สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ใหม่ก็จะพามาให้อาหารหอยขมนะคะ อาหารหอยขม อาหารกุ้งนะคะ นี่นะคะ อาหารที่ว่านี่คืออาหารกุ้งค่ะ อาหารกุ้งนี้ก็จะเป็นห่อละ60เนาะ60กว่าบาท เดี๋ยวเราจะให้กันเลยนะคะ เขาจะมากินหรือเปล่านี่นะคะ อาหารกุ้งให้แล้วก็จะจมลงไปเลย เดี๋ยวกุ้งเขาก็จะมากินนะคะ ให้ไว้อย่างนี้เลย ก็จะเป็นซองอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นซองแบบนี้เลยค่ะ อาหารกุ้งนะคะ ค่อยมาดูนะคะ นี่เริ่มมากินแล้ว อาหารกุ้งอาหารหอยนะคะแม่ใหม่ก็ให้เผื่อว่าหอยจะมากินด้วยนะคะ แอบมาส่องกุ้งที่เลี้ยงไว้นะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนน้ำตอนนั้นนะคะ ก็คือที่แม่ใหม่เอากุ้ง ที่ใส่น้ำประปามานะคะ มาใส่แล้วก็คือทำให้กุ้งเนี่ยของแม่ใหม่เนี่ยนอกน้ำตายนะคะ พอแม่ใหม่เปลี่ยนน้ำก็โอ้โหนานแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอีกเลยค่ะ แม่ใหม่ก็ให้อาหารธรรมชาตินะคะ ให้เขากินเนี่ยนะคะ หาอะไรกินตามนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แม่ใหม่เอาอาหารกุ้งมาให้เขากินนะคะ ก็ให้ไปแล้วนะคะ อาหารกุ้งก็แย่งกันกิน นี่หอยตรงนี้ก็ อยู่กันแบบธรรมชาตินะคะ ว้าว เขามี อันนี้อยู่นะคะ มีอาหารอยู่ในนี้แม่ใหม่ก็เลย ไม่ห่วงนะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ยโอ้ต้องเอาออกแล้วแหละไม่เอานะคะเนี่ย ก็น่าจะเป็นไข่ของลูกออสนะคะ แม่ใหม่เคยปล่อยเขาไว้นะคะ แล้วแบบว่าโอ้โหเยอะมากเลยค่ะลอยเต็มอยู่ในกะละมังเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยไม่เอาไว้เลยนะคะ เพราะว่ามัน เขาก็กินผักของเราด้วยนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ